วันนี้กะสิพาไปเบิ้งบรรยากาศพี่น้องหิมะกำลังจะลอันน่ะตอนนี้เลิกงานพี่น้องยามแรงและเลิกงานหิมะกำลังจะลงตอนนี้เบรราาิ้งบทของฝ่าบรรยากาศได้มมือขึ้นนะเบรราาิบรราา่งเนี่นะหนทางก็มีแต่น้ำอันนี้ยังก่ขอขยะอีกนก่อนน ván cửa P'Nong, bểm bớt đi, đường đường thang nè. Ok, áo xịp ha, đi thang leng. xiềng đắng cả. Vô được lại được P'Nong, bởi vì, mình đắng, cứ tưng tắc nè. lang แต่ว่าเมื่องงอ,นะอันนี้เป็นโรงงานที่เห็ดอยูน่นะเห็ดตัวนี้เป็นโรงงานใหญ่เลยคนลาวก็มีตะคอยผู้เดียวจะเห็ดอยู่นีโ่โรงงานตัวนี้มีตะคอยผู้เดียวคนลาวกลายพันธุ์ต่างประเทศอเมริกาเรียกเปิดเลยอเคคนขาวมีแต่คนขาว,คน,ขาวคนดําประมาณสามคนแบบแต่คนขาว ผลข้าวครัมีหลายประเทศเด้มีหลายประเทศอยู่เรื่องทางเมื้อกันออโอ้เย็นๆรอกว่าสองขางทางนีมีตะน้ำน้ำแข็งพี่น้องอนะี่ว่าฮะข้าเจ้าดุดข้าเจ้า,า,จาลดดุดมาละดุดกวดไปละ ข้างไว้เ็นเต็มอยู่นี่แหละเย็นเย็นเห็นว่าหิมะกำลังจิวแวงๆลงอีม่นง นี่ระวังเรื่อนี่เมืองนี้น้อยนี่นะตำรวจนะมักไล่ได้อยู่นี่นะแล่นกายเส้าหา้าวัได้แล้วสปีดนี่ยทุนิไฟเดอร์ตัวเมืองนี่แอคแทร์รี่นะ้เนี่ยว่ามันจับสปีดอยู่ทางหนานเด้งแม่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 แล้วมันก็จะลี่อยู่แถวนี้แหละตะซั่งคืออย่างนี้ตัวตำรวจเมืองนี่เป็นตัดซั่งเลยมันบ่ได้แล่นไวบ,บไ่ได้เด้เมืองนี่ เลิกงานนี่ก่สิไปเอาหนังสือให้ลูกใช่ไหมเป็นสป라이ยเราเป็นสป라이์ uh, ห้องเฮียนนะเพราะว่าเขาบอกให้ last f ไฟ d ด y นะเดี๋ยวเขาแท็กมาเมื่อคืนนี้ให้ไปเอาก็ทจะไ,ไปเอาของให้ผู้บ่าวออเร์เดอร์พูดูได้มากบรรยากาศหนาวๆนาว,นาวเย็นเย็นมาทางนี้ เปลแปลนทางข้างหน้าแต่เห็นมาหลายได้เมืองนี่พี่น้องหลายลายพี่น้องเกา่าแป่งตัดหน้าตัดข้างนีนแล้วพี่น้องเก่าหลายเรียงนี่ตัว ขาวหลายๆนะนั่นคือเกลือเกลือขาจเจ้าอวานวานตำ่ำถนนบนทางนี่นะบนันนี s สตรีทนี่นะเขาเห็นให้น้ำแข็งจะเปื่อยละลายออกไปวานเกลือแบนนี้หมายความว่าหิมะกำลังจะมาแต่มันตก มแต่ว่าเริ่มตกตกไปเบิ่งกันพี่น้องท้างหลวงมันก็นคือฟีเวหรือว่าไฮเบ่เอาไปเบิ่งกันมันจะติดคือบ้านเาบะ อยู่รอยสิบนะนเรียน่ร้อยสิบนะ อยู่ประมาณสองโมงสองโมงยัง รถอยู่นี่เนาะมีมีวว์กิงมันก็มีอยู่สามเลนนะขึ้นลงมีอยู่สามเลนจนำะกัดแต่มันก็นยังติดเพราะว่ามันเป็นยิววาก้กับเมืองบรินะ่นเมืองก็ได้บริญ่ตัวกน,น้อยๆเนาะแต่ว่ารถมันหลายนะคนหลายนยาต้แ่ กินฮอดแต่ตัวเองก็บม่เคยมีชีวิตวิธีแบบนั้นตะเกียบเดบะกะเป็นอะ้รอย่างไรวิธีชีวิตแบบบ้านบ้านเคยมีน้องเพินเขาก็มีอะไรอย่า้องี้ยเนาะก็เคยมีที่แปลว่าไปใส่เบ็ดมีให้มีนาหรือข้าวก็เคยมีนี่ตะเกีอบก็มีไฮ กกอยากมีวิธีอยากใช้ชีวิตแบบนั้นจะมีความสุขแต่มันกะเป็นไปก็ได้หรอกเคยไปเล่นเยอะไปเล่นไปเที่ยวไปมึงเล่าก็ไปไปมึงไทยก็ไป ตอบเราว่าคอยเป็นจกคนทางไหนคนสี่ไหนนะคอยเรียบมตอบอย่างเราก็อ่านคอมเมนต์เราอยู่วววร,ววะระหว่างเห็นแต่เขียนมาผู้บอกว่าซื้อซื้อเป็นยังหรือว่าแต่ตอนนักข่อยบอบอบอกบ,บ,บ,บอได้บอกซื้อเด้เป็น้องเลยก็เลยมีแต่เขียนใส,ส,สนย s T s Channel วผู้ใดก็ตามสบายดี s T s Channel คนบอได้บอกว่าคอยทางซุปเปอร์ซ้อน ค่อยับซื้อทางสุดยอดนช่ไหมมันซ่องกับ S T S Channel นะคนลาวกนะันทีเวาว่าค่อยเป็นคนลาวแทวะะ้หวกอจะบทแท้พี่น,อน้องเครื่องหนึ่งนะฮะเป็นคนลาวเครื่องหนึ่งเป็นคนไทยเครื่องหนึ่งนะคือว่า ว่าแม่ค่อยเนี่ยเป็นคนอยู่ฝั่งไช่นะเป็นกระเกิดคุณดอนนี่หรอกพี่นอนะ้นองกับยุคคุณดอนน้องชายนี่จะหลายนะก็ถึงปีน้องนี่จะเป็นตาน้อยใจหลายอย่างนี่ปีนออ้องเด้อปัญญามอม่วมีนี่ม่มีพี่พี่น้องเนาะเพราะว่าค่อย,อยนี่ยมันเจอแบบเบิร์ดพี่นออ้องนาม,มีนี่พี่น้องหลายยามบ่มีนี่ พี่น้องต้องไปใส่หรอไายเวียดยกตัวอย่างที่2กู่อยเนหะที่เราชีวิตกันเป็นมาเริ่มต้นเป็นยังจึงได้มาอยู่อเมริกาให้ฟังคร่าวๆเ้อพี่น้องเด้ออาจจะบางคนอาจจะถามว่าเอาผ่านฟังสอนเขียนตัวไทยเป็ดว่าเป็นคนเราเขียนตัวเราแต่สีวาสุดฝันนาะค่อย กเกิดได้ไงมาเนาะก็โ,โว่หตัวเองกันเป็นเป็นลูกอานาแม่ไ,ไทยข่อลาวสมัยนั้นเมืองลาวยังบ่ได้แตกมาค่อยยังน้อยเนเพราะว่าพีประมาณท่านก็ร้อยเจ็ดสิบเก้าแปดสิบเนาะประมาณนี้จำได้คร่าวๆด้วสิเราจุกันอพอคอยพามาไทยแม่พามาไทย สมัยนะั้นมาอาณากระที่เหือหรือไม่เนาะเพคนบอกว่าเออไป้าไปสวนภาษาสัมพน,น,นะเพราะว่ามีเหือได้เนาะเปนเกเป็นสื่อเหือ,อไหลมองนะบ้านบ้านกับบ้านแคมป์ของเราคืออยนะู่สัมพนาเองนะบางเกาะสัมพนาเบิ้นสั่งของแข่เง,แขงเลี้ยงจันทร์ละครหลวงเลี้ยงจันทร์นี่พ่อแม่พาลงเหือมาพันข้าว่เก็ที่กว่าแปดสิบหลายจัง,จง จำได้คร่าวๆเนาะตอนนี้นยังน้อยประมาณเกทปีเพื่นก็มาฮอดเมืองไทยฝังไทยเนะี่ยะมาฮอดสวนพอดอีพอจอดเนือปับ๊บมีแม่ป้าแมตู้อันคนหนึ่งคนะเพื่นกาเห็นว่ะเพื่นเห็นแม่คอยนะเพิ่นก็เอิ้นใส่อิ่าละมึงมากับเพยอนกมันะ้มาจาังไดไปจไังไดอีกสินะ เป็นปวดไอเอิญใส่ชุกอยเลยปวดชุกไฟมีน้ำกันสีหนองอ้ายอย่งน้อยก็จะปวดไอเอิญใส่แล้วมึนก็ล้มกันแล้วเพมึนก็ถามว่ามึงได้ลูกจะค้นมีอย่างไรสีไอนแม่คนก็ตอบเพผนไปว่าโอ้ได้ลูกสีค้น ในฟิล์มเลยเอาเอาเอาในฟิล์มเลยละนะเนาะบอแค่เลยสักเอ้ยเมตุคนนั่นเลยเมื่อทรงแม่คอยนะแต่ว่าตอดแรงพี่นะประมาณสนะี่ห้าโมงเนาะคนเห็นโอ้ยสวนแล้วและพี่กันเมื่อทรงแม่คอยเมื่อทรงแม่คอยแล้วกันเมืออมอเม่อหอดบ้านปักโสมเนี่แหละโอเคเมื่อหอดบ้านปักโสมแล้ว ขึนไปหาไอ้เพื่อนข่อยโมโหเริ่มต้น,ว,นว่าข่อยโมโว่าข่อยเป็นคนไทยนี่ไอ้ขึ้นไปยุ่งเงินนะล,ลุงลุงไอ้แม่เนะกับเมืยอยุ่งหันกับไปยุ่งหันโดนเติบได้งันโดนเติบละ่ะมีลุงอีกคนหนึ่งว่ามาถาม มาถามว่าซูซี่ไปไซส์ซีอยู่ไปเมืองนอกหรือว่าซูซี่ยู่นี่ว่าท่านเป็นถามจําได้ว่าเพิ่นเป็นตํารวจลุงดาบเออคุณี่พ่อกับแม่ตอบลุงวา่ายัเฮายังโบโ้เพิ่นซูซี่เห็นหัวเห็ดสวนเห็นหน้าอยู่ถามไปตูน้นายสูเุเบิ้งว่าเขาสิปั่นดินดอนนายบอเออเพราะว่าแม่เคยมี มียาอันนั้นไม่ตู้หลายคนเป็นน้องพอเรามีเจ็ดคนนะเออพอดีพี่เขาก็บวาเออ,เอออย่างกับเรานหะอ,อืมพอดีสามมือต่อมาล,ล่ะลุงดาบมาถามอีกว่าสูดไปแล้วกูทิไปบอกอันน่ะน้ำบ,บาวสุดสูสันเอาพวกกรบโปรโฮ้แล้วนางน้อยตอนนั้นพอดีแม่ว่าเออสิบสิบสบไปต่างประเทศ พอดีลุงดาบเดือาไปอำําเภอสังคมอําเภอสังคมสมัยนั้นยังเป็นกิ่งอําเภอสังคมนี่ยัง่เหมือนเป็นอำเภอเป็นแค่กิ่งเฉยๆจังหวัดหนองคลายเป็นกิ่งนี่เป็นคนก็าวไปนั่นครับ่นไปหาปลัดลืมลุงปลารัตลืมซื้อลุงปลาระเละคนคนอยู่อำเภอนั่นแหละพอดีขาเจ้าว่าวกันยังจักคนเขียนฟอรอมยังให้กับกระโบโหตอนนั้นเนี่ยเขียนนังนังสือให้ละเออเมื่ออื่นทิพาเขาไปเอาไปฝากไว้ หรือมาแล้วก็มาเพื่อนเอามาส่งไว้ในศูนย์เอออันลุงประหลัดเพื่อนเอามาส่งไว้ในศูนย์สามมือต่อมาเพื่อนก็นมาหาอีกเอาของก,กินมาให้อันลุงประหลัดนั่นนี่ก็อาเอาเอสูรขาอยู่นี่แล้วจ้าหน่อยมีซื้อแล้วเขาก็เอิ้นเอิ้นซื้อแล้วสูรก็จะได้ไปอยู่ต่างประเทศเหมืนว่านะสมัยนั้นพอดีก็อยู่หันประมาณโดนเติบนะ,ะมัน สามเดือนหรือว่าหกเดือนประมาณนี้แหละเนาะดีค่อยะได้มีซื้อมาต่างประเทศได้มาเมกกาได้มามาเมกกาพี่น้องอลำบาก,กอ็ยังเออเนี่ยมาเมกาเนี่มาเมกกาไหมไหมมาเมกกาเดือนเก้าพี่น้องเออเซปเทมเบอร์ September นี่นะตอนนั้นคนเรา บมมีหลายอเคคนม่งกับบมีหลายคนเอเชียนี่บมมีหลายคนไทยแห่งบต้องไปว่าถึงเลยเมืองนี้บมมีเลยคนไทยนี่บมมี่มีแต่คนลาวคนลาวนี่มีหน่อยอีกเมืองนี้แล้วซื้อของกินแบบนี้ที่มีอยู่แต่ห้านเดียวคือห้านคนอินเดียพี่น้องห้านลาวห้านไทยห้านโม่งห้านเวียดอย่างนี่บมมี่หรอกอยู่มีวากีเนี่มีห้านอินเดียห้านเดียวเขาจะขาย จะพากันไปซื้อของกินยู่าหาอินเดียซื้อ,ขอ,อดเขากัยู่าหาอินเดียหน่อยโอ้ยยามหิมะมาเพียงหัวเขาเนี่ตะกี้ผมมีรถแล้วลขับรถบ่เป็นว่าภาษาอังกฤษก็บ่เป็นเออลำบากแค่ลำบาก,บาก,กว่าแล้วกูได้ได้ผัวเมืองนอกเมืองนาสมัยนี้เอ้สบายแล้วมวาอยู่น้ำผัวเนี่ยผัวก็จะแคร์บริอัะมีรถมีร,มรมางมีอย่างมีเงินมีบ้านใหนนนะ เห็นกับเจ้าลงจิตสิได้ผัวมึงเนอะมึงนาอุ้ยสบายแต่ว่าเอามาไม่ไหมนี่นะบูมิไพรนี่อุ้ยพี่น้องเอ้นางจุกเลยละเด้อที่ไปเฮียนหนังสือวอไปเรียนหนังสือน้องไปน้ำหงอกกงเฮียนบ้างสิคนณดำคนขาวเขาให้เขาเห็นเขาแห้งกวนเนาะเขาบูมิมูนี่แห้งกวนจับเขายัดคอาล็อกเกอร์แหละคนขาวคนณดำนี่อยู่ไฮสคูลนี่ตะกี้นะเลิกองงเฮียนแล้ะตีกันแหละเรื่องมันนะ ต่มันคนดดำคนขาวนี่เขาบอมากคนดดำใครก่อนคนขาวน้อยหนึ่งคันวามันตีลนะ้วมันก็นตีตีแล้วเราก็แล้วไปแต่ว่าไอ้คนข่าวนี่แกล้งเขาอยู่ตั้งสั้นแล้วคนข่าวนี่นะเออมันสั่งเขาได้คนขา่าวผมค,คือคนดดำได้ที่บอกให้นี่วิธีชีวิตพี่น้องตอนใหม่ๆตอนอยังน้อยอีกมาใหมน่นี่ลำบากอย่าง เพราะว่าภาษาอังกฤษตัวหนึ่งกรบโบเป็นพี่น้องครับรถกรบโบเป็นโบม,มีหม่อนรถโบมีหม่อนเงินจะซื้อคนละส่วนเงินที่ได้มาบรรเทาบรรเทาชีวิตแต่ละมื้อมาพวกกันาเคอิ้นเชิดเนาะเชิดข้าเจ้าซีซอยเหลือผู้ใดบ่ฮู้ภาษาเนาะมาใหม่นี่ยกเ,เจ้าสิพาไปของเงินสมัยนั้นของเงินได้เดลยเดือนหนึ่งพอซื้อเข้าซื้อน้ำแล้วก็เขียนหนังสือ เงียนได้แล้วก็ไปทํางานนะทำงานสมัยตะกี้มิตาสามดอนชั่วโมงหนึ่งพี่น้องแกงสุดห่าดอนโอ้ยดีใจพี่น้องเด็ดชั่วโมงห่าดอนเออดีใจเลยค่อยทาํางานครั้งแรกในชีวิตค่อยชั่วโมงหนึ่งสามดอนโอเตอร์พี่น้องสามดอนค็โเตอร์เฮ็ดน้ำใบสนีอ่าเลือกหนังสือพี่น้อง ต่อมาก็มาหูจักมูแน่หลายคนเขาก็กเอา่าไปทํางานบนใหม่ไปได้งานเฮ็ดทุง่งพี่น้องตอนมใหม่งานเิ็ดทุ่งได้ห้าดอนได้สมมุงหนึ่งห้าดอนสมัยนั้นก็ได้ห้าดอนนี้ได้กลับมาบ้านได้ได้ร้อยห้าสิบสี่ดอนหลังจากเสียภาษีแล้วสมัยนั้นลายขนาดพี่น้องร้อยห้าสิบสี่ดอน ต่ออาทิตย์ 1, หนึ่งเฮ็ดงานสี่สิบชั่วโมงสมัยนั้นนี่ยแต่ว่าสมัยนะั้นเงินแพงเด้ไปซื้ออีหยังกะกะห้วยห้าสิบดอลนี่ล่อช้อปปิ้งนี่มันต้องบวกอ้อจนล้ลนพุ่นละแต่เดี๋ยวนี้สามร้อยบวกเป็นยังบวกเพรยังช้อปปิ้งค่าช้อปปิ้งอันนี้ก็บ่มีอย่างหลายพี่น้องอกะมาเราว,วิถีชีวิตอบปรยุกต มาจากไทยพี่น้องมาอยู่อเมริกาลำบากที่ทางเฮาวมีพี่มีน้องมันมันยากหหอหลีการไปการมาค่อยมาครั้งแรกเขาไปยืนท่ารถเมน,นะท่ารถรถเมยหรือว่ารถบัตรไปโรงเรียนเนี่ยบ่มีรถบ่มีบม่บมีพี่มีน้องไปส่งหรอกสโนโตกบัมบมนี่หัวเข้าเนี่ยเพียงกลางขาเนี่ยนะ มือนั่นมือแรกยังจําได้ฮอตทุกมือนี่วหรมีมู่เป็นคนเาวาขั้งแรกในชีวิตเลยมีผู้ดีมีหมอหนึ่งซื้อเรากับเมนหมอเบื่อยเป็นม,มูกันฮอตคู่มือนี่มาเอ้ครับรถมาเออขับรถมา,มาแกเห็นปับ๊บคอยพวกว่าคอยยืนอยู่ป้ายรถเมย์เลยอีมะลงเพียงหวงัวกลางขานี่ครัแกมาจอดรถปับ๊บแกกลายไปแล้วกบ กูสาวเราดิคอยกลับขึ้นมามาถามว่าเอ้ยตัวคนเลาว่าวะสันเอแม่นแมนคนเล้าตัวที่เขาเงียนวะไปเงเยนวะเออไปเงเยนเอาขึ้นขึ้นขึ้นเขาก็ไปหงเยนมาสันมันแห้งหนาวว่ะสันมือนี่แดงเบิดพี่น้องมือแดงดังแดงหูแดงโอ้ยแดงเบิดและพี่น้องตีนแดงเย็นจนจนสิขาดออกคุณละความเย็นสมัยนั้น หมัยความทุกข์ที่แบบว่าบ่มีผู้ใดเด้อนี่อันที่จะซอยตัวเองเราต้องซอยตัวเองที่สุดตอนที่แบบว่าบ่มีพี่มีน้องบ่มีอย่างกักอย่างนะปั๊บรถกับกลางโกบินเงินกับบ่มีนี่อมันก็จะเป็นสั้นคอยก็ได้หมูคนแรกในซีวิตย่คอยจนหอดกุมเอนี่ก็เลนน้ำกันโดนโดนเห็นกันสักนึงเพราะว่าว่คงมีเวลา อากันคือแบบไปเทศบุญเทศทานน้ำวัดน้ำว่าง,างหมอนั่นบ่คือหมแบบแต่บุดุลทีเห็นมันเอาืุอนี่มาเอาหนังสือลูกพี่น้องอยู่ห้องเฮียนเดี๋ยวมืญอ่าสิเราหลายกว่านี่เพราะว่ามันมีมันมันมีหลายท่านหลายต่อเนาะหลายพาะอันนี้เราความเปลี่ยนแปลงมาเมืองลาวเรามาห้องมาห้องมีกาได้จางไหนไ้ฟังที่ซื้อหรอก จากเมืองลาวมาเมืองไทยจากเมืองไทยมาอเมริกาเดี๋ยวยังว่าให้ได้ว่าสุฟังว่าเป็นจังใดมาจังใดคือเพื่อนเ <c oughs> ขียนตัวไทยเปลี่ยนเมื่อหน้าเส้นเราสุฟัง <c oughs> เดี๋ยวมืัอนี้กะมาเอาหนังสือ,อกันที่ขอปิดคลิปไปก่อนพี่น้องนี่ใกล้ซีฮอดโรงเรียนละนี่พวกนี้เามาทำงานนี่พวกซีรีเขาทำงานอาจอดรถก่อนขว้นขึ้น จดลดส่วงที่หายว่ะไอ้พวกซีดีนี่วะเอาสิดีมาเอาหนังสือลูกยงคงเฮียนนี่นะเดี๋ยวโอ๊ยห <c oughs> มดหงเฮียนแล้วแล้สุด ับ่บได้ครับรถกับ่บเป็นมูกับ่มีนี่เข้มห่อทุงเฮียนเลยเด้อพี่น้องวาวอเจอลลี่ขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอเอ่ยคำว่าสบายดี